สวัสดีคุณผู้ชมครับ พี เค รายงานตัวอีกแล้วนะครับกับ The Hunter ภารกิจซ่ากล้าไม่กล้า อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณติดตามรายการของเราทุกสัปดาห์เนี่ยแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีความกล้าหรือมีความซ่าพอที่จะมาท้าทายกับภารกิจของเราแล้วก็เตรียมตัวให้ดี เดี๋ยวเรามาเจอกัน ส่วนตอนนี้นะครับ พี เค อยู่ที่สนาม เอส วัน ครับที่บางนาตราด สี่สิบแปด นั่นเองนะฮะที่นี่คือสนามกีฬาสนามฟุตบอลในร่มเหมาะมากสำหรับ เจ็ด คน พื้นที่กว่า แปด ไร่ ไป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 แปดไร่นะ และแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมามีภารกิจ กับเกมกีฬาที่โด่งดังมากที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือวอลเลย์บอลชายหาดครับ ไม่ต้องแรงก็ได้ ฟุตบอลครับ อุ้ยเจ็บเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์นะครับ วันนี้เป็นสกู๊ปที่ผมภูมิใจเสนอให้กับทางด้านวงการฟุตบอลมาก
ผมก็ว่าแล้วเสียง The Hunter คนนี้มันคุ้นๆ เขาคือพิธีกรผู้ประกาศข่าวคอลัมนิสต์ดีเจจัดรายการวิทยุ แม้แต่นักร้องและนักแสดงก็เคยเป็นมาแล้วนะครับชายหนุ่มคนนี้แรงตรงมันในทุกเรื่องจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไลฟ์สไตล์ความรักจนได้รับฉายาว่าเป็นนักข่าวสุดกล้า เขาคนนี้ที่เราพูดถึงก็คือแชมป์พีระพลเอื้ออาริยกุลครับ แชมป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีเค
ผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงตาแชมป์ของเราเนี่ยเรานึกถึงพิธีกรนักอ่านข่าวนึกถึงกีฬาโอ้โหแทบจะทุกอย่างเพราะคนนี้เป็นคนที่คลั่งไคล้กีฬามากนะตกลงผมอยากจะรู้จริงๆแล้วคุณเนี่ยชอบกีฬา หรือว่านางงามกันแน่ครับ
<laughs> สุดยอดครับ ชอบพานางงามไปเล่นกีฬาแล้วกันครับ <laughs> ชอบพานางงามไปเล่นกีฬาคือคือคืออย่างนี้ก็คือจริงๆเนี่ยผมว่าผู้ชายทุกคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วแหละแล้วก็ตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยผมก็ชอบกีฬาหลายๆแบบแล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆตอนผมเรียนอัสสัมอยู่ห้าปีตอนนั้นเป็นนักฟุตบอลทีมโรงเรียนก็ชอบฟุตบอล หลังจากนั้นก็มาเริ่มตีกอล์ฟ แล้วคุณพ่อเองก็เป็นนักบาสก็มีเล่นบาสด้วยแต่ปรากฏว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยวันที่เปลี่ยนชีวิตผมก็คือ มันจะมีการทดสอบร่างกายที่โรงเรียนปรากฏว่าเราได้เกรด A อ่ะคือคือดีทุกอย่างเตะบอลดีเล่นวอลเลย์ดีเล่น แบดใช้ได้วิ่งเร็วมาก แต่พอปรากฏว่ามาทำการเทส ความยืดหยุ่นของร่างกายเราเราได้ที่โหล คือเนี่ยตั้งแต่อย่างเงี้ยเราเรามาได้แค่นี้ ก็เลยตอนนั้นก็เลยเริ่มเล่นโยคะด้วยฉะนั้นกีฬามันก็เป็นส่วนสำคัญใน ในชีวิตผมนะครับ แล้วก็ชอบผู้หญิงสวย ผมว่าทุกคนก็ชอบ พี เค ก็ชอบผู้หญิงสวยอยู่แล้วแหละ ผมชอบผมชอบผู้หญิงสวยที่เล่นกีฬาด้วยเวลาผู้หญิงที่ออกกำลังกายเนี่ย มันจะผอมแบบดู healthy อ่ะดูแข็งแรงกว่า ก็โชคดีครับนางงามที่รู้จักที่สนิทก็ ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติ ฟิตกว่าเราอีกแล้วเวลาเราไปเล่นกีฬาเขาเนี่ยเขาสามารถแนะนำเราได้ด้วยฉะนั้นถ้าเกิดตอบก็นี่แหละครับชอบนางงามแต่ว่าชอบนางงามที่เล่นกีฬาแล้วก็พาไปดูกีฬาได้ด้วยครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้กีฬาที่แชมป์ชอบมากที่สุดคืออะไรอ่ะ
ชอบมากที่สุดใช่ไหมครับ ตอบยากมากเลยนะคือถ้าชอบที่สุดจริงๆผมชอบกอล์ฟ กอล์ฟเป็นกีฬาที่เล่นแล้วสนุกมากแต่เป็นกีฬาที่ดูแล้วโคตรละน่าเบื่อเลยเราดูครึ่งชั่วโมงเราก็รู้สึกว่า มันน่าเบื่อแล้วผมก็เลยคิดว่าฟุตบอลน่ะเป็นกีฬาที่ผมชอบแต่กีฬาที่ผมชอบที่สุดจริงๆคือกอล์ฟ
ได้ข่าวมาว่าตอนนี้เคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลตอนสมัยเรียนอยู่ก็แสดงว่าความสามารถน่าจะเก่งพอตัวจริงปะ
คือช่วงนั้นชอบมากอ่ะก็ก็เตะตั้งแต่จำความได้แล้วก็ตอนอยู่อัสสัมเตะเยอะมากอ่ะตอนอยู่ป สี่ ป ห้า นี่เล่นจนเป็นทีมโรงเรียนแล้วก็ได้แชมป์ ของโรงเรียนและบรรยากาศมันไม่แพ้ไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะเพราะว่ารอบชิงเราเนี่ยเด็กทั้งโรงเรียนจะมากันเป็นพันแล้วก็มีวงดุริยางค์นำนักกีฬาทั้งสองคนลงสนามคือมันเป็นมันเป็น feeling ที่ว่าผ่านมาแล้วหลายสิบปีเนี่ย นึกภาพกลับไปมันยังมันยังอยู่อ่ะมันทำให้เรารู้สึกดี
คุณได้ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วแล้วจริงๆแล้วความใฝ่ฝันที่อยากจะทำเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลมากที่สุดนะแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำนะ แชมป์ยังอยากจะทำอะไรอยู่
มันมีสองสิ่งฮะสิ่งหนึ่งคือไกลตัว เอาไกลตัวก่อนคือผมว่า ผมอยากเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลนะ แต่อันนี้จะไกลตัวที่ใกล้ตัวก็คือผมรู้อย่างเดียวว่าผมรักฟุตบอล ฉะนั้นมาวันนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอยากผมอยากเจอโค้ชคนหนึ่งเพราะว่าโค้ชคนนี้มีประวัติที่ที่น่าสนใจเขาเป็นนักฟุตบอลไทยที่ไปเล่นฟุตบอลในบุนเดสลีกาได้ซึ่งมันมันมหัศจรรย์มากเหมือนกับนักแสดงไทยไปเล่นในฮอลลีวูดเงี้ยหรืออย่างนักร้องไทยไปได้รางวัลแกรมมี่อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ almost impossible หรือเกือบจะเป็นไปไม่ได้ ผมเลยอยากผมเลยอยากแล้วก็ฝันว่าโค้ชเฮง วิทยาเลาหกุลกุนซือของทีมชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็เป็นนักเตะที่เคยไปค้าแข้งในยุโรปแล้วก็ชาวยุโรปยกย่องซึ่งยากมากนะคือถ้าเกิดคุณเก่งเจ็ดยุโรปเก่งเจ็ดมันก็จะให้ฝรั่งชนะคือการที่คุณจะให้ฝรั่งยอมรับคุณต้องเก่งกับฝรั่งเนี่ยเขาถึงจะมองว่าเออคุณใช้ได้ซึ่งผมคิดว่าบุคคลแบบเนี้ย ประเทศไทยหกสิบล้านคนมีไม่ถึง สองสาม คนน่ะแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นก็เลย ถ้าเขามาสอนบอลมาแนะนำผมได้ว่า ผมมาเบสิกทุกอย่างผิดหมดอ่ะเพียงแต่ใจรักฟุตบอลเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าโค้ชระดับเทพแบบนี้เขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน
ภารกิจซ่าในวันนี้มีชื่อว่าศึกดวลแข้งเป็นยังไงล่ะครับคุณแชมป์อยากฝันอยากจะทำนักใช่ไหมรายการเราเลยจัดให้ชุดใหญ่เลยทีเดียวแต่มีข้อแม้ว่าคุณแชมป์จะต้องผ่านเกณฑ์ในทุกๆ mission ของเราซะก่อนถ้าผ่านคุณแชมป์จะได้สิทธิ์ฝึกฝนฟุตบอลกับโค้ชเฮงวิทยาลาวกุลเป็นเวลาหนึ่งเดือนแต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็โอ้โห นี่ปี๊บใบนี้ก็จะเป็นของคุณทันทีครับคุณแชมป์ คุณผู้ชมครับในวันนี้ตาแชมป์พีระพลเนี่ยจะมาเป็น The Hunter ผู้ล่าความฝันของตัวเองแต่เขาจะสามารถทำได้หรือไม่มันต้องขึ้นอยู่กับภารกิจซ่าของเราแล้วละครับถ้างั้น พี เค ขอถามเลยแล้วกันว่าภารกิจนี้คุณกล้าหรือไม่กล้า
ดวลแข้ง โอ้โห คือผมมาเป็นต่อก็อย่างเดียวคืออายุอะครับ ทุกอย่างเนี่ยนะฝีเท้าเบสิกชื่อเสียงนี่เป็นรองหมด อ่ะแต่แต่ชนะอยู่เรื่องหนึ่งอายุ
คุณพร้อมไหมนะ ยิ่งใหญ่นะคราวนี้ถ้างั้นนะครับเราไปเผยภารกิจแรกกันดีกว่าพร้อมกับเขาคนนั้นครับ โอ้โห โห
โอ้โห โอ้โห
กฎของเราวันนี้ก็คือ The Hunter จะต้องแข่งขันพื้นฐานการเล่นฟุตบอลมืออาชีพซึ่งไม่ได้แข่งกับคนไกลที่ไหนนะครับแข่งกับโค้ชเฮงวิทยาลาวกุลนั่นแหละครับซึ่งภารกิจนี้ออกจะดูยากมากเราก็เลยต่อรองให้ The Hunter ในแต่ละ mission ไปดูและร่วมลุ้นเอาใจช่วยกันเลย
โอ้โหโค้ชสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ
โอ้โหเป็น้เกียรติอย่างสูงขอบคุณ
<laughs> สวัสดีครับผม
เขาบอกวันนี้โค้ชจะมี ไม่ได้มาสอนผมบอกจะมาแข่งกับผมเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
คิดดีแล้วเหรอฮะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือถามตัวเอง
ครับก็แชมป์เป็นนักบอลเก่าอยู่แล้วอยากรู้ว่าเออ มาตรฐานคุณภาพทักษะเนี่ยขนาดไหนแค่นั้นเองครับผม
ผมเป็นมามาเมื่อหลายสิบปีก่อน
ครับ
แต่เห็นโค้ชบอกว่าโค้ชสอนเด็กสนุก แล้วคนไม่ก็เห็นมุมสนุกโค้ชเฮงไง เวลาอยู่ในสนามผมจะเห็นคุณโบ้เนี่ยปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs>
แต่โค้ชบอกว่าโค้ชสอนเด็กสนุกผมก็เลยอยากจะเป็นเนี่ยเป็นเด็กมาให้โค้ชสอนหน่อย
ครับก็เด็กๆเวลาคืออันดับแรกถ้าไม่รักเนี่ยมันก็ไม่เก่ง
แล้วบอกว่าถ้าไม่สนุกก็ไม่เก่ง
ใช่ครับต้องโค้ชเองก็ต้องสนุกกับเด็กด้วย
อ่า
ถ้าโค้ชตะโกนด่าเด็กเนี่ยคือเด็กจะเลิกเล่นบอลเลยครับผมเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เด็กเนี่ยมาเล่นฟุตบอลเป็นการโปรโมทอีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ วันนี้วันนี้อย่าด่าผมนะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<laughs> วันนี้เป็นเด็กวันนี้เป็นเด็กชายแชมป์เออ
<laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้จะสอน
เอาเลยเอาแบบเท่ๆเอาแบบเตะแล้วแบบกรี๊ดเลยเข้าไม่เข้าช่างมัน
ทักษะหลายๆอย่างให้ ได้ครับผม ได้ครับ <laughs>
<laughs>
Mission ที่ หนึ่ง แข่งเดาะบอล The Hunter จะต้องเดาะบอลสลับเท้าซ้ายขวาให้ได้นานที่สุด ถ้าแชมป์สามารถทำได้เกินครึ่งของที่โค้ชทำไว้ได้ก็ถือว่า mission นี้แชมป์ผ่านนะครับ
ตาย ดอกบอล
ใช่
คือถ้าโค้ชทำได้สิบผมทำได้ห้าผมก็ผ่านแล้วถูกไหม
เอ่อ
โอเค
วันนี้เราก็จะมาท้าทายกันในเรื่อง ball control การเลี้ยงการยิงประตูและการส่งแค่สี่อย่าง
แต่ถ้าผมจะชนะเนี่ยผมต้องมีภาคบอลนะตอนจบอาจจะมีอาจจะชนะสักสักเรื่องหนึ่งที่ฟังมาสี่อันอาจจะแพ้
ครับก็ถ้าจริงๆแล้วทักษะห้าอย่างเนี่ย ถ้าเราคือเก่งหมดเนี่ยไม่ค่อยมีครับ
ครับ
แต่ถ้าอย่างน้อยเกินสามสี่เนี่ยก็เป็นนักบอลที่ดีได้
ได้เล่นได้หมดฮะยกเว้นมง เดี๋ยวทรงผมเสียทรง <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียครับ คือผมคิดว่าถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนคาดไว้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราสามารถจะสู้ได้อย่างสูสีเนี่ยหรือว่าชนะสักด่านหนึ่งเนี่ย ก็ก็คงไปคุยได้นะฮะว่าชนะตำนานโค้ชแล้วก็นักเตะ อย่างโค้ชเฮง ในมุมกีฬาเรามีแต่เท่าทุนกับกำไร คือถ้าแพ้เนี่ยก็คือเท่าทุนโดนสอนมาเสมอครับตั้งแต่อยู่ม ห้า ครับ มันมีคำคมที่ผมชอบ เขาบอกว่า the greatest risk of all is not taking any risk ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ สิ่งที่เสี่ยง แล้วก็น่ากลัวที่สุด ก็คือการที่คุณไม่กล้าที่จะเสี่ยงอะไรเลย ผมว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้ารู้ว่าแพ้ก็แพ้ให้น้อยถ้ารู้ว่าชนะ ก็ชนะให้เยอะฉะนั้นผมก็บอกว่า ต่อให้ต้องเจอกับเมสซี่หรือว่าเจอกับโรนัลโดเนี่ยเราก็อยากจะเจอเขา เพราะว่าการได้เจอคนที่เก่งกว่ามันจะทำให้เราได้พัฒนาศักยภาพแล้วก็ผลไม่ใช่ว่าจะแพ้หรือชนะ มันคือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอันนี้สำคัญ
แปดเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
ไม่เล่นแล้ว ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า จริงไหม